สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขีปนาวุธมฤตยูความเร็วเหนือเสียง พุ่งถล่มเฉียดกองบัญชาการของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ชนิดที่ทำเอากรุงเคียฟสั่นสะเทือนไปทั้งเมือง นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีเพื่อทำลายตึก แต่เป็นยุทธการปิดบัญชีของรัสเซีย รับน้องรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า ท่ามกลางข่าวลือเรื่องแผนสันติภาพที่กำลังถูกดันหลังฉาก ความจริงหน้างานกลับกลายเป็นทะเลเพลิงและซากปรักหักพัง สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าคุยไปยิงไปของจริง เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ News Vista ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเกาะติดสถานการณ์ที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรปตะวันออก ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของลูกระเบิด แต่เป็นเรื่องของเกมการเมืองระดับโลกที่เดิมพันด้วยชีวิตคนนับล้านครับ ท่านผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเรากำลังนอนหลับสบายๆกลางดึก แล้วจู่ๆเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศก็ดังระงมไปทั้งเมือง ไม่ใช่แค่เสียงไซเรนธรรมดา แต่มันตามมาด้วยเสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง จนกระจกหน้าต่างสั่นไหว นี่คือสิ่งที่ชาวกรุงเคียฟต้องเจอในช่วงวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมาครับ บรรยากาศในเคียฟตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับฉากในหนังสงคราม แต่เจ็บปวดตรงที่มันคือของจริงครับ รัสเซียเปิดฉากถล่มรอบใหม่ที่รุนแรงที่สุดรอบหนึ่งในปีนี้ เป้าหมายไม่ใช่แค่แนวหน้าการรบ แต่เจาะจงว่าที่หัวใจของยูเครน นั่นคือเมืองหลวงและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ มาดูไส้ในของปฏิบัติการครั้งนี้กันครับ ว่ารัสเซียเล่นเกมอะไรอยู่ รูปแบบการโจมตีครั้งนี้ ทางกองทัพอากาศยูเครนวิเคราะห์ออกมาแล้วครับว่า เป็นยุทธวิธีแบบรุมกินโต๊ะ เริ่มแรกนะครับ รัสเซียส่งฝูงโดรนชาเฮด ชาเฮดเข้ามาก่อนนับร้อยลำ เพื่ออะไรครับ เพื่อบินว่อนให้เรดาร์ของยูเครนสับสน เพื่อล่อให้ยูเครนยิงจรวดต่อสู้อากาศยานราคาแพงๆ ขึ้นไปสกัดโดรนราคาถูกๆ เป็นการตัดกำลังและทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศ overload หรือทำงานหนักจนรวน พอเริ่มรวนครับ ของจริงก็ตามมา รัสเซียซัดด้วยขีปนาวุธข้ามทวีป และไฮไลท์ที่น่ากลัวที่สุดคือ คินชาล ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่บินเร็วจนแทบจะสกัดไม่ได้ พุ่งเข้าใส่เป้าหมาย ข้อมูลนี้มาจากทางรอยเตอร์สและสื่อท้องถิ่นอย่าง Kyiv Independent ได้ระบุว่าการโจมตีระลอกนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 6-7 ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมาก ทีมกู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อดึงร่างผู้รอดชีวิตออกจากซากตึกที่ถล่มลงมากลางดึก แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตคือ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ครับ รัสเซียไม่ได้ยิงมั่ว แต่เล็งไปที่หม้อแปลงไฟฟ้าและสถานีจ่ายน้ำ ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้ยูเครนกำลังเข้าสู่ฤดูหนาว อุณหภูมิเฉลี่ยกำลังดิ่งลงติดลบ รัสเซียกำลังใช้ความหนาวเหน็บเป็นอาวุธครับ ทาง UN หรือสหประชาชาติออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า ในช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการโจมตีโครงสร้างพลังงานขนาดใหญ่ถึง 6-7 ครั้ง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าบ้านเราไฟดับ น้ำไม่ไหล แล้วข้างนอกอากาศติดลบ 20 องศา คนแก่เด็กผู้ป่วยจะอยู่กันยังไงครับ นี่คือการบีบให้ประชาชนทนไม่ไหว จนต้องหันไปกดดันรัฐบาลตัวเองให้ยอมแพ้
แล้วทำไมต้องถล่มหนักขนาดนี้ ทั้งๆที่มีข่าวว่ากำลังจะคุยเรื่องสันติภาพ คำตอบมันอยู่ที่คำว่าอำนาจต่อรองครับ ตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐกลับมามีอำนาจ และมีนโยบายชัดเจนว่าต้องการยุติสงครามนี้ให้เร็วที่สุด มีรายงานข่าวออกมาครับว่า มีการพูดคุยเจรจาลับๆ ระหว่างตัวแทนสหรัฐและรัสเซียที่อาบูดาบี เกี่ยวกับแผนสันติภาพฉบับใหม่ แต่ปูตินไม่ใช่นักการเมืองหน้าใหม่ครับ เขารู้ดีว่าถ้าจะไปนั่งโต๊ะเจรจาแล้วได้ในสิ่งที่ต้องการ เขาต้องถือไพ่ที่เหนือกว่า การถล่มเคียฟจนพรุน การทำให้ยูเครนมืดมิด คือการส่งสัญญาณไปยังเซเลนสกี้และทรัมป์ว่า รัสเซียยังคุมเกมอยู่นะ ถ้าข้อเสนอไม่ถูกใจ รัสเซียก็พร้อมจะถล่มยูเครนให้กลับไปสู่ยุคหินได้ทุกเมื่อ การเมืองโลกก็เหมือนการเล่นเก้าอี้ดนตรีครับ ใครนั่งได้เปรียบกว่าตอนเพลงหยุด คนนั้นชนะ และตอนนี้รัสเซียกำลังพยายามเตะเก้าอี้ของยูเครนทิ้งก่อนที่เพลงจะหยุดนั่นเอง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า สันติภาพที่เราได้ยินกันในข่าว ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ แต่มันถูกปูทางด้วยลูกระเบิด รัสเซียกำลังใช้ยุทธวิธี escalate to de-escalate หรือยกระดับความรุนแรงเพื่อนำไปสู่การลดความขัดแย้งในแบบที่ตัวเองชนะ ยิ่งการโจมตีรุนแรงเท่าไหร่ แปลว่าจุดจบของสงคราม หรืออย่างน้อยที่สุดคือจุดเปลี่ยนสำคัญกำลังงวดเข้ามาทุกทีครับ ขอสรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งนะครับ รัสเซียเปิดฉากถล่มกรุงเคียฟครั้งใหญ่เมื่อ 24-25 พฤศจิกายน 2025 ใช้อาวุธผสมผสานทั้งโดรนและขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เป้าหมายหลักคือการตัดน้ำตัดไฟ เพื่อใช้สภาพอากาศหนาวเย็นทำลายขวัญกำลังใจชาวยูเครน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างแต้มต่อบนโต๊ะเจรจาสันติภาพที่รัฐบาลทรัมป์กำลังผลักดัน บีบให้ยูเครนต้องยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย สงครามอาจจบลงด้วยการเซ็นสัญญาบนกระดาษ แต่บาดแผลในใจผู้คนต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการเยียวยา สวัสดีครับ